อบพระคุณครับให้เฮงให้ตังขอให้ตังเยอะๆถ้าโอนบัญชีถึงเมียอย่างเงี้ยไม่ถึง นะฮะ ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยศิลปะมังกรเก้าเซียนครับนี่คือหนึ่งในประเทศไทยก็ว่าได้นี่นะ พื้นฐานวัดเงินของในห้างดร.ทวีชัย นี่คือต้นแบบแล้วก็ว่าได้ นะฮะไอเอวละอ่อนกูยังไม่ทำอะไรใช่ไหมเอวละอ่อนนะ <laughs> นี่ครับน้องคารวะ พ่อแพรนะครับเปิดโอกาสสอนน้องๆนะฮะนักเรียน มากมายความเป็นกันเองครับ ถ้าบอกหน้าตาไม่ค่อยคุ้นนะฮะ แต่ถ้าไม่ต้องกลัวครับลูกศิษย์เขาเยอะ นี่ครับเขาจำได้แต่มือหัวกับมือลูกแก้ว นี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับไอ้ยังมึงถอยมาอย่าเดี๋ยวดงดำแป๊บ ขอบคุณครับรักเสียงกลองและสิงโต นะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับไม่ได้ทักทายใคร นะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมไปประชุมนะครับแถลงข่าว นี่แหละความสามารถของเด็กไทยพังอาจทั่วโลก จำไว้ครับวงการสิงโตไทยไม่น้อยหน้านะครับต่างประเทศ เราให้ความรักสมัครสมานสามัคคีให้ต่างชาติเขามองว่าคนไทยรักกันนะ ใครยังไงไม่รู้ครับแต่เรารักสิงโตรักมังกรของไทย ทุกงานที่มีครับ นี่ครับไม่ธรรมดาครับตัวนี้ครับน่าจับตาดูเล่นเสร็จจับใส่กล่องครับตบมือครับมาโอ้แม่งไม่ธรรมดา นี่นะครับดูครับ เอกลักษณ์พ่อแพรครับเสื้อผ้าหน้าผมออกแบบเองหมด เป็นต้นแบบครับ สวยงามครับมังกรเก้าเซียนครับ วันนี้มาครบสูตรครบทีม นะฮะ นี่นะพี่น้องเราทั้งนั้นครับ ก็ขอบคุณ ท่านในห้างดร.ทวีชัยจาริยะเอี่ยมอุดมและก็พี่ชัยพี่จุพี่เอกครับถึงท่านเสียไปแล้วเราก็ยังลึกถึงตลอด นะเพื่อนพ้องพี่น้องพี่ ตอนนี้ น้องเบลครับมาดูแล และทีมงานที่มาตรฐานทั้งเสาดอกเหมยทั้งมังกร นะฮะก็ไปร่วมงานกันอยู่ตลอด เราแบ่งปันครับทางด้านเวลา กราบขอบพระคุณครับ น้ำดื่มนะยังบริการอยู่นะครับเจี๊ยบก๋วยจั๊บ